เอาละครับ ตอนนี้เรามาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับสเตอร์กันดีกว่า ครั้งนี้เราให้ปานกเป็นผู้อธิบาย
ดีครับ
ปานกครับ สเตอร์มีผลอย่างไรกับรถรถรอบบ้าง
คือรถรอบเนี่ยมันอยู่ที่ว่านัก นักแข่งเนี่ยเราใช้เนี่ย บางคนขี่รอบสูงบางคนขี่รอบต่ำมันก็ต้องไล่ด้วยสเตอร์
ครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมมีรถคันหนึ่งอยากจะไล่สเตอร์
ครับ ครับ
ต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับถ้าอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เราอยู่สนาม Thailand Circuit เราจะต้องดูอะไรบ้างครับ
เขาใช้งานแบบไหน
อ่า
เป็นรถอะไร เป็นนักแข่งหรือว่ามาขี่เล่นเฉยๆอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ทีนี้สมมุติว่า อ่ะ เป็นรถน้องม้าใหม่ เซ็ตสเตอร์ยังไง
พอทำไมมันแข่งแล้วมันก็ต้อง ก็ต้องเพียบหน่อยนะ มันก็ต้องเซตระบบหน้าระบบหลัง จาก จากเช่นอย่างห้าสองศูนย์ สี่สองแปดเนี่ยที่เขาติดรถมาเนี่ย
อืม
เราก็มาเซตเป็นสี่หนึ่งห้า
ครับผม
แล้วก็จะใช้เป็นโซ่ D D E R Z
อ่ะ อันนี้อยู่ในอยู่ข้างหน้าเราแล้วยกตัวอย่างอันนี้เป็นสเตอร์อ๋อเป็นสเตอร์หลัง
อันนี้ข้างหลัง อ่านี่เตอร์หลัง
เป็นสเตอร์เท่าไหร่ครับเบอร์นี้
ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ตามันเคยดีด้วยห้าสาม
ห้าสาม ห้าสามไล่ยังไงครับ ถ้าอย่างนี้
อ่ะอย่างสมมติน้องใช้อยู่ห้าสาม เออ เราเราเรามองจากโค้งหกก็ได้หรือมาโค้งแรกก็ได้
ครับ
แต่ไม่เอ่อโค้งโค้งหกรอบเครื่องมันสูง
ครับผม
เรากลับมาเปิด Data ดูเนี่ยรอบเครื่องมันสูงจัด เราก็ต้องลงสเตอร์ลงมา
อ่าครับ
ให้มันหนักขึ้น
ครับ
ที่พอลงมาแล้วเราก็ดูว่าโค้งหกเนี่ย โอเคไหมแล้วไปเสียโค้งอื่นหรือเปล่า lap time ต่อรอบเนี่ยมันแตกต่างกันไหมดีขึ้นหรือแย่ลงหรือทรงเดิม ถ้าทรงเดิม เราก็ต้องไปหาว่าโค้งไหนมันตึงไปหรือเปล่า ถ้าแย่ลงเนี่ยก็ต้องไปหาใหญ่เลยว่าตรงไหนเสียตรงไหนเสีย บางทีมันได้ทางตรงอาจจะเสียทางโค้ง
อ๋อ
ใช่น้องอาจจะสเตอร์เราอาจจะยานไปไหมต้องลดเกียร์หรือเปล่า
อืม
หรือต้องเพิ่มเกียร์ไหมอะไรเงี้ย
ทีนี้ คุยกันเมื่อกี้ว่า ทำยังไงก็ได้ ให้หน้าหลังเนี่ย ความตึงของโซ่เนี่ย อยู่ที่เลนส์เดิมใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็อย่างสมมติอย่างเช่นเนี่ย เราจะเพิ่มหลังสักสองฟัน
ครับผม
หรือสามฟัน
ครับ
อย่างเงี้ย มันก็จะต้องขยับ ตัวล้อเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่าใช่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 ครับ
เข้าเข้าไปเยอะเพราะว่าสเตอร์มันใหญ่
ครับผม
เราก็เปลี่ยนเพิ่มสเตอร์หน้าฟันก็ได้ เพราะสเตอร์หน้ามันเล็ก
อ่าครับผม
เพิ่มสเตอร์หน้าแล้วฟันก็ขยับเข้าไปนิดนึง
ครับ
สามมิลอะไรประมาณนั้น
ถ้าสมมุติว่าระยะมันห่าง สมมติว่ามีการขยับเข้าออกเกินกว่าค่าที่ป๋าบอกว่าประมาณสามมิลเนี่ย มันมีผลอะไรต่อชิ้นส่วนต่อไปบ้างครับ
อ๋อมันมีผลคือโช้คอ่ะ
ครับผม
ถ้าเราขยับเข้าไปล้อเข้าไป
ครับผม
อ่าเข้าไปตัวเครื่องมาก
ครับ
โช้คอ่ะอ่าระบบการสั่นสะเทือนมันจะแข็งขึ้น กระด้างขึ้น
อ๋ออ่ะกระด้างกระด้าง
ถ้าขยับถอยหลังออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะนิ่มขึ้น
อืม นิ่มขึ้น
ใช่เพราะนั้นเราเราเราเซ็ตโช้คไว้เนี่ยควรจะให้อยู่ตรงกลางแล้วมันจะเซ็ตโช้คง่าย
อ๋อ ยังไม่ต้องเซ็ตโช้คเข้ากับสไตล์การขับขี่ คือเซ็ตค่ากลางไว้ก่อนไหม
ก็คือส่วนส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยก็เซ็ตโช้คเข้ากับสไตล์การขับขี่ด้วยอยู่แล้วเพราะว่าน้องกำลังพัฒนามันก็จะต้องเซ็ตโช้คเซ็ตเครื่องยนต์เซ็ตสเตอร์ไปด้วยด้วยกันอยู่แล้ว
อ๋อครับ ถ้าหลังจากหลังจากอ่าเซตสเตอร์แล้วเนี่ย อะไรที่จะต้องตามไปอีกอะครับผมเราก็คือมีโช้คแล้วใช่ไหมเครื่องเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำเครื่องเสร็จปุ๊บ เราทำเครื่อง step ขยับขึ้นไปปุ๊บอะสเตอร์ต้องทำตามต่อไหมครับ
ก็อย่างสมมติว่าถ้าถ้าเครื่องยนต์มันดีขึ้น
ครับ
สเตอร์ก็ต้องลงอยู่แล้ว
อ๋อ ลดเบอร์ลง
เพราะถ้าไม่ลงมันจะไปตันของนู้นตันตรงนี้
อ่า
ที่ถ้ารถตันเนี่ยเครื่องมันก็อาจจะระเบิดได้
อ๋อ คือหลาย ๆ สาเหตุที่เครื่องเครื่องระเบิด
ใช่เพราะความร้อนมันมันสูงขึ้น
อ๋อ ก็คือ Data Log Data Log สำหรับรถรถรอบเนี่ยค่อนข้างสำคัญ
ก็ส่วนใหญ่กล่องบางตัวมันจะมี Data Log อยู่ที่กล่อง
อ๋อ
เราก็ดู Data Log ที่กล่องได้
อ่ะโอเค จริง ๆ เมื่อกี้ผมคุยกับป๋ามาป๋าเปิดชีตมาให้ดูเลยว่าสเตอร์เบอร์เนี้ยมันมีมันมีอะไรนะ อัตราทดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่า ได้ค่า เอฟซีอาร์
ละเอียดมาก
เท่าไหร่
ทีเนี้ยจริง ๆ อ่ะมันหาข้อมูลดูได้แหละ แต่ว่าถ้าจะให้ขึ้นชาร์ตดูอะมันค่อนข้างละเอียดใช่ไหมครับป๋า
ครับมันคือบางทีเราต้องขึ้นครึ่งฟันครึ่งของครึ่งฟันอะไรเงี้ยมันมันไม่จำมันไม่จำเป็นต้องขึ้นทีละฟันก็ได้
อ่า อ๋อ
ขึ้นแค่นิดเดียวก็ได้อะไรเงี้ยลงแค่นิดเดียวก็ได้เราก็ขยับสเตอร์หน้าสเตอร์หลัง
อย่างสมมติรถเดิมรถเดิมรถเดิมเนี่ย ถ้าวิ่งบนถนนน่ะ อยากให้วิ่งดีขึ้นต้องทำกับโซ่สเตอร์เนี่ย ต้องทำอะไรก่อนหลัง
ถ้ารถเดิมจะให้วิ่งบนถนนเนี่ยนะ
ครับผม
เหมือนอย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยผมทำไปหลายคันแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
ลงสเตอร์หน้าไปฟัน
อ๋อ
สี่สิบบาทจบ
ลง ลงหนึ่งหน้าหนึ่งฟันก็เท่ากับเหมือนทดหลังสองฟันประมาณ
รถหลังประมาณสองวันถึงสองวันครึ่ง
อ๋อ ก็จะวิ่งดีขึ้น
มันมันเบาเครื่องยนต์มันจะเบา
ไม่ อ่าเอาอ๋อนึกออกแล้ว
รอบรอบเครื่องมันก็จะชิดขึ้นจืดจืดจืดง่ายเวลาผู้ผู้โดยสารซ้อนอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่ได้วิ่งทางไกลๆไง
อ่า วิ่งสั้นๆวิ่งช่วงสั้น
ใช่วิ่งสั้นๆจืดจืดจืดแค่นี้ก็ประหยัดน้ำมันละ
ๆโอ้ เป็นการเซ็ตรถเบื้องต้น
ใช่เมื่อคือเมื่อก่อนที่ทำเมื่อก่อนนี่คือทำเราทำช่วยครับ
ครับผม
ช่วยชาวบ้านให้ให้มันประหยัดเป็นรถสายพานก็ดีเป็นรถโซ่อะไรก็ดีเนี่ยก็ใช้ประมาณสี่สิบบาท
โอ
ค่าแรงก็ไม่ได้คิดให้ลูกน้องทำ
้ เป็นการเซ็ตรถเบื้องต้นเลยสำหรับ
เบื้องต้นประหยัดกว่าเดิมแน่นอน เขาหากินเช้ายันค่ำนะนะ ก็ช่วยๆกันไป
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่กำลังจะไล่รถต้องเรียกว่าไล่รถก่อน
ไล่ไปไหนอ่ะ
ไล่ไล่ step
อ๋อ
อ่าไล่ step
ไล่เลย นึกว่ารถคันนี้ไม่ดีไล่ออกไป
<laughs> ก็ขอบคุณป่านกมากครับครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของยาง
ครับครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวเจอเราเจอกันในสนามเราจะมาถามป่าว่าทำไมยางสามแบบ hard soft medium ทำไมถึงต้องมี รายละเอียดเยอะขนาดนี้เดี๋ยวครั้งหน้าต้องขอความรู้จากป่านกอีกนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับครับสวัสดีครับ ครับ